แก้ไขทุกสถานการณ์ทุกปัญหาได้ด้วย 3 หลักการนี้ หลักการประการที่ 1 คือเรื่องของปัญหานี้มันเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากคือ เราจะต้องรู้ก่อนว่าปัญหาเหล่านี้เนี่ยที่กำลังเผชิญอยู่ที่เรากำลังเจออยู่เนี่ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร ถ้าเราไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องอะไร มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร เราก็ไม่สามารถที่จะไปแก้ปัญหามันได้ การรู้ว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรเนี่ยนะครับรู้จริงๆเลยนะครับว่าเรื่องที่เราเป็นปัญหานี่มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร มันจะทำให้เราจัดหมวดหมู่ของปัญหามาได้ และเราจะสามารถเข้าไปแก้ไขปัญหาได้อย่างตรงจุด เพราะเรารู้นะครับว่ามันคือเรื่องอะไร นี่เป็นเบสิกมากเลยนะครับ หลายคนมองข้ามเรื่องนี้นะครับว่ามันมีปัญหาเข้ามาไม่รู้เรื่องอะไรเรื่องนู้นเรื่องนี้มาผสมปนเปกันนะครับ แต่ถ้าเราสามารถวิเคราะห์ออกมาได้นะครับว่ามันเป็นเรื่องอะไรนี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นที่ดีที่สุดของการแก้ปัญหา ประการที่ 2 ในการที่จะแก้ปัญหาก็คืออะไรเป็นสาเหตุของปัญหานั้น อันนี้ต้องมีข้อนะครับหาข้อมูลเพิ่มเติมมานะครับว่าอะไรคือสาเหตุที่ทำให้เกิดปัญหาเหล่านี้ขึ้นมา อะไรมีส่วนเกี่ยวข้องบ้าง มีปัจจัยอะไรบ้างที่เป็นสาเหตุของปัญหาเหล่านี้ เมื่อเรา list รายการมานะครับ 1 2 3 ว่าอะไรมีส่วนเกี่ยวข้องของปัญหาเหล่านี้ ก็จะสามารถทำให้เราเข้าใจได้ว่าเราจะแก้ไขมันได้ยังไง เพราะเราเข้าใจสาเหตุนี้ครับว่าสาเหตุมันเกิดขึ้นจากอะไร เราก็ไปหาวิธีการแก้ไขปัญหาตามสาเหตุนั้นๆ มันจะมีกี่สาเหตุแล้วครับที่ทำให้มันมีปัญหานี้เกิดขึ้น เราก็ไปดูครับว่า เอ๊ะ มันมีปัจจัยที่ 1 2 3 4 5แล้วเราก็เข้าไปจัดการกับสาเหตุเหล่านั้นว่าอ๋อสาเหตุนี้นะครับมันเกิดขึ้นอันนี้เราแก้ไขด้วยวิธีนี้ สาเหตุที่ 2 เกิดขึ้นด้วยจากอันนี้เราแก้ไขด้วยวิธีนี้ 2 3 4 5 เมื่อเรารู้สาเหตุของมันนั่นแหละครับจะเป็นกระบวนการที่ 2 ที่เราจะสามารถแก้ปัญหานั้นได้ และประการที่ 3 เป็นประการที่สุดยอดมากก็คืออะไรเป็นกุญแจสำคัญของปัญหานั้น หรือสถานการณ์นั้นๆในสถานการณ์ที่เป็นปัญหานั้นมันจะมีเคล็ดลับอยู่ครับ มันจะมีกุญแจสำคัญอยู่ครับว่ากุญแจเพียงอันเดียวนี่นะครับ วิธีการเพียงอันเดียวหรือไม่กี่วิธีการนี่นะมันจะสามารถแก้ปัญหาทั้งหมดนั้นได้ หรือแก้ไขสถานการณ์ทั้งหมดนั้นได้ อะไรจะเป็นกุญแจสำคัญในการที่จะแก้ปัญหาเหล่านั้น อะไรเป็นเคล็ดลับเป็น Key Success Factor นะครับที่สำคัญที่จะแก้ไขสถานการณ์นั้นให้ดีขึ้น แก้ไขปัญหานั้นให้ดีขึ้น อันนี้เราจำเป็นจะต้องคิดวิเคราะห์ครับ เมื่อเราเริ่มคิดวิเคราะห์ออกมาได้ว่าสาเหตุมีอะไรกุญแจสำคัญนั้นคืออะไร เราสามารถที่จะเอาสิ่งที่เราคิดนั้นนะครับว่าเป็นกุญแจสำคัญนั้นเอาไปใช้เพื่อจะแก้ปัญหา และในกระบวนการใช้ก็คือการจัดลำดับขั้นนะครับในสิ่งที่ต้องทำนะครับว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็แก้ไข ปัญหานั้นได้แก้ไขสถานการณ์นั้นได้ทำให้สถานการณ์ที่แย่หรือสถานการณ์ที่มันไม่ดีหรือปัญหาที่มันเกิดขึ้นนั้น ลดน้อยบรรเทาความรุนแรงลงและในที่สุดแล้วก็จะสามารถแก้ไขได้ในทั้ง3ประเด็นนี้เป็นกระบวนการของการที่หากเกิดสถานการณ์ที่ไม่พึงประสงค์หรือเป็นสถานการณ์ที่เกิดปัญหาเกิดขึ้นจะสามารถช่วยเราในการแก้ไขปัญหาแก้ไขสถานการณ์ได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับสามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้ถ้าเพื่อนๆมีวิธีการแก้ไขปัญหายังไงนะครับสามารถที่จะคอมเมนต์มาบอกมาคุยกันได้นะครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนี้ไว้นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆต่อๆไปที่ผมจะทำขึ้นมา ผมคุณชาย พงษ์ศักดิ์ สร้างถิ่น สวัสดีครับ